ใหม่ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรฟ้าทลายโจรรังนกดอกบัวคู่เนื้อเยอะเต็มคำอร่อยกลมกลมดอกบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนมาไว้หส่ใจไม่มากเรื่องครบทุปกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัยและมาถึงช่วงนี้ Talk of the Town นะฮะโดยสมาคมเทศบาลน,นครและเมืองออนะฮะคุณทิพย์ก็จะพาเราไปซอกแซก ทั่วไทยเลยวันนี้พาไปถึงชายแดนนู่นเลยที่อำเภออััญญประเทศจังหวัดสะแก้วนะฮะ,ฮะที่นั่นแน่นอนเรารู้ว่าต้องไปซื้อของไปช้อปปิง้ง,งเกลือนั่นแหละแต่ที่นั่นเนะี่ยมีอะไรที่สนุกสนานมากกว่าโรงเกลือแน่นอนติด<ะ>ตามกันได้เลยครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทีมแลทอกออฟเดอะทาวในโครงการท่องเที่ยวทวาทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนนะครและเมืองค่ะและตอนนี้ทิปก็ยืนอยู่ที่สุดเขตสยามบูรพาค่ะคุณผู้ชมเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสราแก้วนั่นเองวันนี้เราก็จะไปเที่ยวเทศบาลเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสราแก้วกันค่ะมีอะไรดีมีอะไรเด็ดเราไปพบกันเลยค่ะ ตอนนี้พิพก็อยู่กับไกด์กิติมาศของเมืองอรัญญประเทศแล้วค่ะท่านนายกวัชรินทร์อรัญ,ญเจริญยิ่งนายกเทศมนตรีเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วสวัสดีค่ะพี่ครับสวัสดีครับ,รบสวัสดีครับ,รบพี่โอ oh ้โหเรานัดกันหนะ้าประตูชัยครับผมเมืองอรัญเลยนะคะครับตรงนี้มีความสําคัญกับเมืองเรายัางไงบ้างค oh, ะตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นประตูหน้าด่านที่มีความสําคัญก็เ mm hmm. นื่องจากว่า เป็นประตูสู่การใช้โดยจีนะนะครับแล้วก็มีผู้คนไม่ว่าจะเป็นชาวัาบูชาชาวไทยหรือชาวต่างประเทศจะใช้ประตูช่องเนี่ยในการไปมหาสูตรเชื่อมความสัมพันธ์ยามตตีด้วยกันครับมาถึงตรงนี้เนี่ยการข้ามแดนเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวหรือว่าไปทํางานเนี่ย คล้ายๆกับจุดอื่นที่ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านที่ถือบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถไปได้เลยไหมคะตอนนี้เราก็มี2ทางเลือกนั่คือบัตรพาสกับพาสปอร์ตค่ะบัตรพาสต้องมีเอกสารสิทธิ์ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ในเขต จังหวัดสระแก้วโดวยเฉพาะอำเภอเมืองอรัญประเทศแต่คนอื่นก็สามารถพกคาสปอตมาได้เลยมาถึงเมืองอรัญยประเทศทั้งทีไฮไลท์ท่องเที่ยวเด็ดๆวันนี้ที่นายกจะพาไปมีที่ไหนบ้างครับไฮไลท์เด็ดๆก็คือตลาดลงเกลือ,อเป็นจุดแรกถ้ามาอารัญประเทศก็ต้องไปสักการะพระสยามเทวทิร่าชแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแหล่งค่ะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ค่ะเราถึงแล้วท่านนายกพามาเป็นจุดแรกเลยตลาดลงเกลือนี่สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศเราได้เยอะไหมคะก็มันเป็นตลาดแห่งแรกเนาะที่เป็นตลาดประดาน พรมแดนที่ได้มาตรฐานของประเทศไทยมูลค่าก็หลายพันล้านเนาะทางเทศบาลดูแลในส่วนของตลาดลงเกลือ,อยังไงบ้างคะในส่วนของเทศบาลเนาะมันมีบางพื้นที่ที่เทศบาลอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลประมาณ250เมตรจากแนวรางรถไฟเนาะไม่ใช่ทั้งหมดของตลาดไม่ใช่ไม่ใช่ครับ<ะ>มีเทศบาลป่าไร่ด้วยเป็นเจ้าของพื้นที่ะนะครับเทศบาลก็ส่วนใหญ่จะดูแลที่เห็นบ่อยๆก็คือความสะอาดเนาะ,ะเรื่องขยะแล้วก็ที่เกิดอุโทกภยัยน้ําท่วมไฟไหม้ ทางเทศบาลเมืองอารานนันจะมาเข้าช่วยเหลืออ,อย่างต่อเนื่องในส่วนของรถไฟมีนั่งจากในตัวเมืองอารันแล้วก็มาลงที่นี่ได้เหรอใช่ครับมาถึงพรมแดนของเราเลยมาถึงลงเกลือน,อนี่เ,เลยครับหน้าดา่าเลยครับติดพรมแดนเลยแล้วตอนนี้ก็ประเทศไทยก็ทำรางรถไฟไปเชื่อมต่อกับกบัมพูชาแล้ว วันเดียวว่าเที่ยวอาราณได้นะคะเใช่ถูกต้องครับค่ะไม่ได้มีดีแค่โรงเกลือแน่นอนแต่ก่อนที่จะไปชมจุดอื่นเนี่ยขอท่านนายกพาช้อปปิ้งชิมชิพแถวนี้ก่อนมีโซนไหนบ้างคะที่น่าสนใจมีหลายโซนด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราพาไปไปค่ะครับผม สวัสดีครับหัวสวัสดีครับนโยกร้านน่ารักมากเลยค่ะนอกจากมาลงเกลือเนาะ,ะก็อย่าลืมแวะมาทานอาหารเวียดนามและร้านนี้ก็หกว่าปียตามเนาะ,ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณประธานชุมชนมิสัมพันธ์เป็นหนึ่งใน 5- ชาห้ิพันนะ,นะครับที่นี่ก็คือเมืองอรันแล้วก็มีชาติพันธุ์ค่อนข้างเยอะเลย5ชาติพันธุ์ในร้าเวียดนามก็เป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นใช่ครับ ชิมเลยได้ไหมคะชิมเลยแล้วเดี๋ยวมีแงตงคัตลูปเสิร์ฟด้วยนะครับ,รบเป็นของดีเมืองลันอีกอย่างหนึ่งผลไม้ ที่ไปทานอาหารจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็มาเดินเล่นชิลๆที่สวนกาญจนาตรงนี้ เป็นพื้นที่สีเขียวของเมืองอรันเลยใช่ไหมคะใช่ครับพื้นที่ใหญ่มากเลยนะคะมีกี่ไร่คะเนี่ยครับผมพื้นที่สวนข้าจนาแห่งนี้มีอยู่ประมาณ3 6 0ไร่เป็นพื้นที่สีเขียวเนื่องจากประชาชนชาวอรันนะครับมีความสําคัญก็คือเป็นการออกกําลังกายใชมากกว่าของพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วงเช้าช่วงเย็นแล้วก็บางครั้งส่วนราชการก็ามาจัดกิจกรรมที่นี่เห็นว่าล่าสุดที่นี่จัดสงการด้วยใช่ครับ ปาร์ตี้โฟเมืองอรันเป็นปีแรกโอ้โหโหดังมากครับผมคนให้ความสนใจแล้วก็มุ่งตรงมาที่อรันเลยเพื่อที่จะมาปาร,ร์ตี้สงกรานงันผู้คนในอำเภอและประเทศโดยเฉพาะเทศบาลเมืองอรัญนั้นมีผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นส<ช>ําหรับ<ล>ผมมีนโย,ยบายก็คืออยากให้ผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองอรันเนาะมีทั้งสุขภาพใจและก็สุขภาพจิตที่ดีก็มีการเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะสร้างความบันเทิงมากกว่าแล้วก็ นำวิชาความรู้เกี่ยวกับอาชีพมาสอนแล้วก็การให้ดูแลสุขภาพจากโรงพยาบาอลอรัญแล้วก็อาชาวสอมอมาสอนในการดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟันเรื่องสุขภาพการออกกําลังกายอะไรประมาณนี้ครส่วนคนช่วงวัยอื่นท่านนายกดูแลเรื่องสุขภาพยังไงบ้างคะส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นเกี่ยวกับการส่งเสริมให้มีกิจกรรมในการแข่งขันเนาะแล้วก็ให้ความรู้ หรับพระสย,ยามเทวัชราชที่ท่านเห็นอยู่ขนาดนี้เนาะเป็นสิ่งศักดิ์ส,สิทธิ์ผู้บ้างคู่เมืองของชาวจังหวัดสระแก้วก็ว่าได้โดยเฉพาะชาววารันเนาะมาขอพรก็คือขอได้ทุกเรื่องเรื่องของการบริหารนะคะนายกได้ยินว่าเป็นสมัยแรกแต่ว่าก็สามารถทําให้ประชาชนประทับใจได้ด้วยครับผมเรื่องอะไรที่ภาคภูมิใจที่สุดบ้างคะที่นายกได้ทําไปแล้ว การแก้ไขปัญหาน้ําท่วมของเมืองอรัญะนะครับเพราะทุกปีเนี่ยน้ำจะท่วมเมืองอรัญผมอยู่มา3ปีแล้วก็ไม่ท่วมก็เนื่องจากว่าผมเนี่ยจะพาเจ้าหน้าที่ไปดูดโคลนดูดทองตามห้วยหนองคลองบึงและตามท่อระบายน้าของที่จลเมืองอรัญทุกเส้นสายนะครับแล้วก็เราก็มีการปรับปรุงฝายฝายนี่เป็นสิ่งสําคัญที่จะทําให้น้ําระดับขึ้นลงเนี่ยมันอยู่ที่ฝายอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้องวงจรปิด และรวมทั้างสาธารณูปโภคต่างๆท,ที่ผมจะทำเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไฟฟ้าน้ําประปาและกล้องเนี่ยเป็นสีสำคัญตอนนี้ผมกํลาลังจะติดกล้อง AI เมื่อเกิดเหตุความไม่ปลอดภัยกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสามารถช่วยเจ้าหน้าที่ตํารวจได้นะครับสำหรับการศึกษาเนาะโรงเรียนในสังกัดของผมมีอยู่2งโรงแล้วก็มีศูนย์เด็กเล็กอยู่2โรงเหมือนกันแล้วตอนนี้ผมกํลาลังจะทำสเตมผักดานเกี่ยวเรื่องสเตมในการที่ให้ลูกหลานของเราเนี่ย มีทางเลือกคนที่ศึกษาเก่งแต่ไม่มีทางไปเนี่ยเราก็เลยต่อยอดให้ลูกหลาน<ม>เราจะได้เติบโตเป็นอนา,นาคตที่ดีของ<ม>ประเทศนะครับเป็นการบูรณาการหลายวิชาเข้าด้วยกันแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้จริงคือเราเนี่ยให้ใจกับพ่อแม่พี่น้องเนาะ,ะไปเยี่ยมไปเยียนผู้ปว่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาจสจะภะษานอะไรละมาเนี่ยเราพร้อมที่จะไปช่วยเหลือเขา หลักการบริหารเนงน่ายๆสโลกแกนก็คือใส่ใจชาวรานมุ่งมั่นพัฒนาใส่ใจชาวรานก็คือเวลาชาวบ้านเดือดร้อนหรือมีความทุกข์ร้อนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เอาใจเนี่ยไปช่วยเขา<ะ>แล้วก็การมุ่งมั่นพัฒนาเราก็จะพัฒนาทุกอย่างเราต้องพัฒนาหลายๆด้านด้วยกันนยายงง่คนคะเสียดายจริงๆเวลาของเรามีน้อยนิดเหลือเกินค,ค่ะอยากให้เชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวเมืองรานนิดนึงเราไม่ได้มีดีแค่โรงเตี๋ยแน่นอนครับผม อาันประเทศถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่5ตารางกิโลเมตรเป็นที่สบานเล็กๆนะครับที่พ่อแม่พี่น้องจะรู้จักก็คือตลาดลงเกลือนะแต่ของอารันเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอีกหลายแห่งนะครับยังไงก็ขอฝากนาเรียนท่านที่ชมรายการถ้ามีโอกาสมาอาันก็มาตามที่ผมบรรยายกับคุณทิพย์น,นะครับแล้วก็ถ้ามาโดยที่ไม่ได้รับความสะดวกผมพร้อมนะครับที่จะให้ความสะดวกกับทุกท่าน นายงหมุ่นพร้อมดูแรงจริงค่ะคุณคผู้ชมค่ะอยากให้ปักหมุดแล้วก็มาเที่ยวที่เมืองอรัรญ,ญประเทศค่ะไม่ได้มีดีที่โรงเกลืออย่างเดียวเท่านั้นนะยังมีรเรื่องของการท่องเที่ยวธรรมชาติล่องเรือในคลองเลยใช่ไหมคะ ของดีของเด็ดของกินก็อร่อยด้วยอย่าลืมมาเลยนะคะปักหมุดที่เมืองอารัญญประเทศจังหวัดสาแก้วค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนายยงหมุดมากมาเลยนะคะพาพวกเราท่องเที่ยวทัวร์อารัญญประเทศได้ขนาดนี้เลยอยากฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะมาเที่ยวอารัญญประเทศอย่าลืมนะคะถ้าไม่สะดวกสบายยังไงนายยงหมุดกินดีดูแลค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะท็อกออฟเดอรทาวสัปดาห์หน้าจะไปปักหมุดที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ทีมแล้นายยหมุดต้องลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ,คะติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ Talk of the Town ขอบคุณด้วยครับสำหรับสมาคมเทศบาลนครและเมืองวันนี้เวลาหมดนะครับเจอกันใหม่เสาร์หน้า7โมงเช้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ